องนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยอมรับว่าเหตุการณ์คาร์บอมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีความเชื่อมโยงกับคดีตากใบค่ะพร้อมกับชี้ว่าพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองในชั้นศาลก่อนที่คดีตากใบนั้นจะหมดอายุความค่ะ
เขตเทศบาลทั้งหมด
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะเหตุคาร์บอมใกล้บ้านพักของนายอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยให้หน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าไปดูแลพื้นที่เขตเทศบาลทั้งหมดพร้อมประกาศให้ประชาชนที่เข้าออกให้ระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเข้าและให้พกบัตรประชาชนด้วยเพื่อที่จะได้ตรวจสอบโดยทุกฝ่ายพยายามทำงานอย่างเต็มที่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดต่างๆได้ก่อนที่จะชี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเชื่อมกับคดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในวันที่
แล้วก็ประกาศให้พี่น้องประชาชน ที่จะเข้าออกให้ระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเข้า แล้วก็ให้พกบัตรประชาชนด้วย
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็ก็เป็นได้อยู่แล้วครับเพราะว่าคดีตากใบตอนนี้ก็เป็นคดีที่กำลังกำลังอยู่ในความสนใจของทุกส่วนนะครับเนื่องจากคดีมันจะยุติวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาได้รับการพิสูจน์ตัวเองนะครับในคดีศาลซึ่ง จริงๆผมเองผมก็อยากให้ทุกอย่างได้บรรจบลงในศาลเพื่อให้มันสิ้นสุดนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เราไม่ไม่ทราบว่าแต่ละท่านเนี่ยมีเหตุผลอะไรว่าเจ็บป่วยหรือว่ายังไงก็ตามแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้ามานะครับส่วนว่าเราไปทำอะไรได้มากแค่ไหนเนี่ยเราเราก็ไม่อาจจะไปละเมิดส่วนบุคคลเขาได้แล้วเขาอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็เราก็พยายามจะสืบหาก็จะส่งข่าวนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ได้ส่งข่าวตามสาธารณการว่าถ้าเป็นไปได้ก็มาทำให้มันจบซะ
รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมกล่าวย้ำว่าได้พยายามติดต่อกับพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ให้ไปขึ้นศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะว่าคดีดังกล่าวใกล้หมดอายุความแล้วค่ะพร้อมกับย้ำว่าคดีดังกล่าวอยู่ที่ความเป็นจริงของแต่ละคนและตอนนี้ถือว่าพลเอกพิสารนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ค่ะ